กับ
เจ้า
นางอันนี้หั่นนะ
เจ้าเจ้าเจ้า
เพิ่นเว้าเอง
อืม
จังซี่ดอก
เอาก็ดีแล้วมีผู้ใหญ่เพิ่นหักสมหักษาให้ดีแล้ว
เออทาง
เพิ่น
ลงกับเพิ่น
รักษานั่นน่ะ
เพิ่นสนับสนุนเนาะตู้เนาะ
มันแน่นอนแล้วกับข่อย
ให้ผู้ใหญ่แล้วเป็นผู้ว่า
เดี๋ยวนี้นะเพิ่นนั่น บ่แม่นว่าอายดอกบ่ว่าอำอายนี่เด้ผู้นี้ล่ะเป็นอาจารย์คือกันครูคือกันนี่แล้วเพิ่นน่ะให้ข่อยไปเอาไอ้ผู้ครูหันแล้วบัดนี้คนไทยละมาแล้วมาผ่านกันแล้วนะ
อืม อืม อืม
เพิ่นว่าเจ็ดสิบล้านเพิ่นให้เอาคำบันผู้นั้นนั่นเพิ่นสิลงมาแต่งพิธีกับแม่เพิ่นเองโลด
เออ อืม
กับครูผู้นี้นั่นแล้วคนไทยมาแล้วเออคนไทยก็ดีอยู่ครับมันเฮ็ดถูกต้องก็ถูกเพิ่นว่าคำบ่ถูกต้องแล้วก็หมอนั่นน่ะกับมันครูนั่นก็บ่ได้เป็นครูต่อไปอีกเพิ่นว่า
เจ้าเจ้า
เออไปเป็นพ้นตำแหน่งเลย มันจะไปก็ตามมันหมอนั่นคำมันเฮ็ดถูกชูดหมอคนไทยมาเอากับเรานั่นเออ
เออ
เฮ็ดจะลงทะบอกทะเบียนกันคักแน่แปลว่าสิมาเอาเมียคนลาวเนาะ
อืม
แล้วก็ไม่ให้นักเขียนหนังสือมายั่งยืนกับ
แม่แล้ว
เพิ่นอยู่ศูนย์กลางเนี่ยนี่นะ
เอาก็เซ็นสุน
แล้วบ่เป็นหยังเพิ่นว่าคันว่าบ่อาแอบอิงอิงตามตัวนั้นแหละหมอนั่นนั่นก็ จักสิแม่นกับอาชาวอันนั้นหั่นนะ ก็ครูก็บ่ได้เป็นต่อไปอีก
มันก็ผ่านศูนย์กลางแล้วคนคนต่างดาว
นี่นะ เออเออเออจังซี่เพิ่นเว้านั่น
เอาละมาเคลื่อนดิน
โดยโดยโดย
ข้อยก็ยังบ่ว่า
อุ่นห้อง
แล้วแต่เพิ่นว่านี่ก็ดี
มานั่งเลยมัดยาเจ็ดแปดกล่องเขาก็ดังนางสูบ
บ่แม่นเว้ากับ บ่แม่นเว้ากับเราดอกทางศูนย์กลางเพิ่นเว้ามา
เพราะว่าไปอยากให้หิวเขา
อืม
เออถ้าว่ามีใบอันชูขอกชูขอคักแน่จังคักแน่แล้วก็เออบ่เป็นหยังเพิ่นว่า อืม
มัน
จดทะบอกทะเบียนกัน
เอาถ่าย
จบเจือ
อืม
เก้าไปแล้วจึงถึกมันตัดออกตัดออกตัดออกมันหลายตอน
เราก็เป็นครู บ่แม่นคนธรรมดาอีก
อ่า
ต้องขึ้น
ยันงง
อันจดทะเบียน
บันทึกไปก่อนเลย
อ่า
และคนกับคนต่างดาวอีกบัดนี้ก็ยื่น
ไม่ได้วะ
อ่า
ขึ้นศูนย์กลาง
สต็อกเนี่ย
เห็น
อ่า
เออสต็อกอะไรบัดจกมาบัดใส่สมงอยู่วันเนี่ย
ดีแหละเอาเพิ่นส่งมาว่าเห็นดีแล้วก็เอาได้
อ่า
งงตื่นอะไรตัว
นี่นะถูกต้องนะ
สี่ห้าคลิปเลย
เจ้าเจ้าเจ้า
ประเพณีบ้านเมืองนั่นเดี๋ยวบ่เป็นหยังคันว่าลักเอาลัก
อืม
ว่าได้ก็จะลงจะงงวะบันทึกไปก่อนจะไรจะลบออกก่อน
อันนั้นกันนั่น หมอผัวกับเมียนั่นหมอเมียนั่นตกตำแหน่งหมอผัวนั่นติดคุก
หลายคนงง
เพิ่นว่าสินะ
จังซี่
เอาคลิปไปก่อนเนี่ยสิไปลงน้ำดังเลย
เฮ้ย ถึงได้บ่ได้กะยาครับเป็นพี่เป็นน้องกัน
เออทั้งนั้นเฮาบ่ว่าหยังดอก
เด้อในนั้น หักแพงกัน
อืม
บัดเทื่อเห็นหน้าเห็นตากันพอได้ห้องกินน้ำกินไหนว่าซะ
นั่นแหละเนาะ บ่เป็นหยังข่อยนะข่อยนะบ่นั่นดอก
เออ แล้วนั้น
คือมื้อนั้นมาบ่พ่อของผู้สาว ข่อยก็เอามือ
อืม
ชิ้นข่อยก็ชื่อ ยังข่อยก็ชื่อครบเบิดแล้วมันเบิด สี่แสนกว่ามื้อนั้นก็ดีมาก็บ่พอคงบ่ได้นับมื้อนี้ก็เราน่ะโทรไปบอกข่อยเราว่าลงไปสวรรค์มื้อนี้นั่น
อืม
อ่าหลานนั่นได้ลูก กันเมื่อใหม่ซะก่อนเด้อเราอ่ะเออเมื่อใหม่ก็บ่เป็นหยังว่าบัดเจ้าบัดโทรไปเอามาแม่มาแม่ผู้สาวมีแล้วว่าซั่น
อ่า เออ
อืมแล้วข่อยก็ลงมานี่นะ นี่ดอก เป็นหยังดอก
เออเอายา
อืม
แล้วไปแล้วไปก็ได้เหี่ยวลั่นละ
อืมบ่เป็นหยังนะ
เออบัดนี้ก็ ตั้งใหม่
อืมทำไง
ถ้าตั้งไปได้ก็ ไปบนใหม่เอก
โยมันก็สิแนวนั้นแหละแต่ก็
<laughs> คนเฮาหักกันดีกว่าสร้างกัน ไปใส่หลายพี่หลายน้องแห่งดีหลายบ้านหลายเมือง
แม่นเลย
อืม
บ่ตาย
ไปหามาแวเนาะตู้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ลึ่งลึ่งลึ่งกันเมียน
คนเฮามันซกสตาบ่ได้ถึกบ่บ่ถึกไง
ห้าห้าหมื่นนี่มันตกอยู่ใน
เออมาเทื่อรถจักรเฮาตายเฮาเตยมันพอได้แวกินข้าวกินน้ำไหน
บ่ ห้าหมื่นบาทนี่มันตกอยู่ใน
แม่นแม่นแม่น
สามสิบล้านบ่
เอาสามสิบสามสิบปลายไปแล้ว
สามสิบปลายล้านเนาะ
นั่นแหละจะเข้าสี่ไปแล้ว
อ้าวบอกเอาน้ำเขียวซะว่าน้ำเหลืองไปนี่
มันเบิดน้ำเขียวนั่นแต่น้ำส้ม
บ่กินบ่บ่กินให้เขาไปชงเอาน้ำเอา
ได้มันมาเพื่อ
โอ้ย
เออ
ข่อยถ้าบอกเอาน้ำเขียวเด้อว่ะ
นี่แต่น้ำเป๊ปซี่
เฮียนภายในก็ซื้อนะ
อันห้านอื่นก็บ่มีบ่
มามามายายาห้านเด็กเอาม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 าใส่น้ำก้อนเลย คือว่าให้ซื้อน้ำก้อนพร้อมสองพัน
มีอยู่น้ำก้อนนะตู้
เออเอาดิมาเอาจอกมาให้นะ มามาใส่ให้เพิ่นกินน้ำเลือด
หมอน้องบ่ได้มาบ่มีรถมา
เออนั่นเอาจี้ถามหายุควันโทรหาเอาจี้เอาจี้กระสอดมาหา เอาจี้เวียงนะ
อืม
เออเบิ่งก็เด้อให้ว่า บ่าวหนอมไปแล้วสิฝากยาไปลงน้ำไปแล้วให้บ่าวหนอมมาเอาอยู่ เซโนอะไรวะนะ
บ่บ่มีจักหน่อยนะบ่อัน ไม่อันแย่ๆนะนำ เจ้าเด้
โอ้ย เอาไตนี่เด้
ฮะ
มันหลายปีแล้วนี่นี่ที่เว่าอย่างกันเด้พอเท่าคนนี้เออ ครูลามแล้วก็ตายจักปีแล้วมันเป็นฮอตซาวแล้วบ่เนี่ย
เออ
เออ
เฮ็ดอะไร
ข้าวหมดแล้ว
แต่กี้พ่อเพิ่นไปเอาอะไรอยู่นี่เขตวิระเนี่ย เอามาแล้วเขาก็ไปฮอดเมืองทอกเมืองไทยเขาบ่เอาบ่เนี่ย
เออเดี๋ยวนะนี่
ขายใคร
ไม่ แง่กอดนะ
ใครพระเจ้า
อืมอืมอยากได้ตัวนั้นอยากได้ตัวนั้นแหละเดี๋ยวนี้
บ่มีน่ะบ่สที่บ่มีโผบ่
เออเขาบ่เอากันเลย
บ่ได้หลายก็ได้จักหน่อย
บัดนี้ต่อมาแล้วว่ามีผู้อยากเบิ่งอยากเห็น เอาไก่ได้เงินเราเนี่ยนี่ เราก็อยู่นาพวกเดี๋ยวนี้ เขาเลยถามเดี๋ยวนี้เอาไก่จังไดว่าเรื่องไม่แง่กอดหัน
อืม
ยังบอกโอ้ยัน ยังเขาตายแล้วบ่เลยยังบ่บ่แต่ครูลามมันยังตายแล้วว่านะอืม
อืมอืม
จักสิยังหรือบ่ยังก็บ่ฮู้นำ อย่างแล้วแหละเด้อ
อืมก็เดียวยังอยู่นำเจ้านั่นอยู่เขาถามเจ้า
เออ ก็บ่อยู่ บ่ได้อยู่แข่งอื่นก็อยู่แข่งสวรรค์เท่านี้แหละเอาว่านะ
เข้าใจนะ อยู่นี่อยู่ผู้อันอันนี้
เออ
เขาบอกคอยเลยไหมผู้ยังมีวัดอยู่นั่น
จังว่าเด้อ เนี่ยว่าขึ้นทั้งผู้ทั้งแห่เนี่ยบ่
เออผู้จังแห้งเลยครับ มีวัดเนาะผู้ตัวนี้มีวัดวันหนึ่ง
เอา เออตัวนี้มันต้องถามแม่ขาวเด้แม่ขาวเคยไปเด้
มียาคู มียาคูอยู่นะ
เออวัด
เดือนชามแล้ว
เออวัดดอนกระต่ายนะ
เดือนชามแล้วมีอันบุญคุปีดอกในวัด
อืมอืม
คุปีเลย
บ่แม่ขาวเพิ่นเคยไปเยอะเลยแม่ขาวอยู่วัด
เออจะว่าแล้ว คนอยู่พลานนี่อยากพาคอยไปเอา
เออ
เดี๋ยวค่อยว่าเออเออตอนเขาอยากได้เขาอยากเฮ็ดทางไม้นะ
เอา
อืม มันมันจะเป็นอะไร
เอาใส่ให้เอาน้ำ
ค่อยนั้นน้ำหวานนั่นนี่นั่นแต่ละชิ้นยังยังบ่ได้นะชิบแก้ว
โอ้
แต่ละชิ้นได้เป็นเป็นวันชิ้น้แล้วเขามาชักกระบูชาค่อยเด้
ได แน่
เขามาชมนาบุญคุณน่ะเขามาโลดแต่ละชิ้นแต่ละชิ้น
โอ้ ดีเด้เจ้าเป็นนักปราชญ์อาจารย์นักปราชญ์นักว่า
โยก็ว่าผู้หนึ่งแล้วเรื่องผัวคนนี่ก็นอดมันแล้วอันนี้นั่น เรื่องถึกสิ่งถึกของถึกนั่นถึกนี่มาโลด ค่อยบ่ให้ตาย
เออ
ผีปอบผีกาเขาว่าจะไปโลดหาข่อย
เออเออ
มันที่ เป็นอะไรอยากเฮ็ดให้ผู้เจ้ามันว่ากูนะเป็นผู้นั้นผู้นี้ข่อยก็เฮ็ดได้เบิด
เออ เอาจิแล้วก็สุขอยฟังมาแล้ว เรื่องเจ้านะ
บ่
เออเราเราฟังเบิด
เดี๋ยวว่าบ่มีผู้ใดเว้าล่ะข่อยสิเว้าสู่เจ้าพัง
อืม
ข่อยนี่น่ะยอดมัน ทอนเบิดแผ่นดินลาวนี่ ทางเหนือก็พูดแหละประเทศจีน
เอาเอาจิแล้วแล้วเราอยู่เวียงเว้ยเราอยู่ทางงอน
เออเออ
เดี๋ยวนี้เราอยู่เฮือนฝรั่งโอ้ภาษาเราเก่งได้
เออเออ เออเออเข้าใจแล้วนะ
อืม เมื่อได้กัน เราหยาบอยู่เฮือนฝรั่งเนาะฝรั่งเข้ามามันย่านหมากัดลูกมัน
อืมอืมอืม เลี้ยงหมา เราน่ะหมาโตหนึ่ง
มาเฝ้าเฮือนฝรั่ง
แค่แต่คนมาตกเนาะ
เฝ้าเฮือนเขา
เนี่ย
แค่แต่คนมาตกละทางว่ะ
เออเออไปเอาไปให้เพื่อนไหม
มือตกบ่เมื่อคืนนี่
แล้วบอกไปไปยืนให้เพื่อนลูก
ขึ้นเหรอ
แม่น
ตกอยู่หัวแหง
โอ้อยู่ทางบ้าน
แห้งบ่ท่านน่ะ
โอ้ขอบใจขอบใจ
เอา
ใช้จอกนึงเด้
ยังยังบ่คู่เลย
เออเอาไปเอา
อยู่ทางบ้านโคกแห้งไหน
โอ้
ฝนคืนแห้ง
บ่ได้แห้งเลยทางนั้นทางทางเฮาได้บ่ได้แห้งคน้เคยเห็นนี่แล้วนี่ตกอยู่บ่แห้งบ่ลาย
โอ อืม
ว่าเฮาเราว่าแห้งได้เฮาหูมันหนัก
เออเจ้านายเพนว่าให้
โอ้บ่บ่บ่เขาบ่เคยยังเถื่อได้นะ
หูเกิดดนเนาะ
เออ
แต่กี้ยังยินอยู่บ่ แต่ก่อนยังยินอยู่บ่
โอ้สำบาย
อันเจ้าไปยังบ่ไปอันอันนั้นไปกวดเบิ่ง มันมีแนวตันได้
เออก็สิมีนะ
เออ
เออ
มันดังบ่นะหูหรือว่าเป็นน้ำบ่ยังบ่
บ่บ่ดัง
มีน้ำออกบ่
บ่ มันเป็นน้ำแจตูแล้ว
บ่แกก็เขา ซ่อมได้อยู่หูนะมีผู้ซ่อมอยู่ได้เออ
โอ้
<laughs> ซ่อมได้แปลงได้อยู่นะตู้เนาะ
เออซ่อมได้จัง
ตานี่ดีโยตาเนี่ยแขวดี
อืม
หูบ่ปานใดตานี่เขียนหนังสือนะมันขึ้นก็ได้อ่านหนังสือตัวน้อยๆก็ได้
คอยนี่ครบ ครบพันเปอร์เซ็นต์โลดข่อยครบเบิด
เออ
ในอันตนตัวข่อยนี่เรื่องหยังก็แม่นครบเบิดแล้ว
เออ เออ
อ่าบ่ยากซ่อมข่อยนี่
คือว่า อินทรีย์ทั้งหายังสัมผัสได้ทุกอย่าง
อืม คันว่าเรื่องอัน นั่นนี่นั่น อันเมียนั่นมันชูข่อยบ่ได้แล้ว
เออ บ่ได้มันว่าเรื่องประเภทนี้มันตั้งตั้งเขาเอามา เรื่องเหือเรื่องแหงเรื่อง กรรมพันธุ์เขาอะนะ
เออค่อยแต่ว่ายังกากิน
เออมันตั้งเอามาแต่เขาเกิด
กินข้าวกินปลาจะก่อนยังว่ากัน
บ่ตีดอก บ่ตีพอนะตีพอนี้
ยังก็ดี ยังบ่ทันนั่นดอก
ลังคนก็ยังแปดสิบเก้าสิบยังเอาเมียน้อยนะเออเพราะว่า
ก็แม่นแหละ
เอาได้
มันเรื่องสุขภัณฑ์ของ
แม่นแหละ
ไอ้ก้อน
เขา
เออ
ไอ้ก้อน สิเอาได้อยู่บ่
ยังบ่ทันเว้าพูดผู้เว้าให้คอยอยู่อัน
เพิ่นจะให้โตให้
ตรงกลาง
อายุหายังบ่ได้ฮอดสามสิบได้
รวมกับทั้งหมด
ฮะ
สาวปลายอีกเนาะ
นั่นแหละจังหวะเป็นยังแค่เจ้าเพื่อนั่น
โอ้แค่ว่องฟ้าก็ดีเลย
ห่าง
อันแค่ว่องนั่นนะ
อืม
มันเป็นอย่าง ลิ้นเล็ก
มัน
มันกรรมพันธุ์แต่ใดมาเนี่ยแนวนี้แขวหาง
ฮะ
เป็นมาแต่เกิดตู้
เออเป็นมาแต่เกิดเกิดมาละหางโลดแขวฮะ
เป็นมาแต่เกิดบ่หรือว่า
แม่นก็
มีแนวถือแนวอย่างละ
เป็นมาแต่เกิด
อืม
หลอดออกหั่นน่ะ
บ
อันนี้แล้วเขาห้
บ่เป็นหยัง
่
องว่าแค่ว่องฟ้า
ข้อยเห็นแล้วเมียข้อยอยู่อันวิระนี่บ้านปุ่งปอนผัว
บ่แม่นว่าบ้อง
อืม
ตีอะนะ
อืม
ออกตัวนี้แหละตะกี้ก็สิไปใช้ให้ อัน พันหนึ่งเขาว่า
บ่ได้ลังคนไปอัดสะบัดอายุสะบัดเจ็บโซก็มีนะ
อันนี้ก็
บ่เรื่องอัดแขว
บ่ผัวตีอันนี้นะ
โอ้
ผัวมันน่ะจนปะกันผัวกินยาเสพติดนี่แหละตีกันกับเมียแหละ
โอ้
เมียก็แขวออกแล้วมา
โอ้
คอยว่าสิใช้ให้อยู่ครับแต่บ่ทันใช้มันเมื่อก่อน
<laughs> อืม
บ่แม่นว่องได้เนี่ยมันเป็นมาแต่เกิด
อย่าเลย
อืม
เห็นแล้ว
เออ
เดี๋ยวแขวห้าง
อืม ห้างก็ห้างบ่อนบ่นั่นเนาะ
อืม
<laughs> กับผู้ชายพอดี
คันเว้าแห้งบ่ได้แล้วน้ำลายออกได้ของมันออกได้เนี่ย
ยินประตู
อืม
กับผู้ชายพอดีเนาะ
เออผู้ชาย
ว่าไปมันม่วนเด้อเด้อ
อืมแม่นะ
<laughs>
เจ้าบ่ฮอดแค่บ่ฮอดเช้า
สิไปดัดอยู่นี่ ดัดพันอยู่
ค่อยค่อยว่าแค่บ่ฮอดเช้า มันบอกมาว่านั่น
<laughs>
ค่อยก็มีเล่มหนึ่งเดี๋ยวนี้มันครัวอยู่เดี๋ยวนี้ค่อยอยากไปถอนอยู่เดี๋ยวนี้
เออ
มีแต่ไปไกลมาไกลบนเขาถอนนั่น ถอนก็บ่ยากหรอกมันมันอยากออกอยู่แล้ว เขาเดียวนั่นเขาบาทเดียว
อ่ะ
พุทธของลูก
นักข่าวนักสัมภาษณ์ เพิ่นก็หิวน้ำเหมือนกันเนาะ <laughs> เก่งเว้ย เด้คนเด้เด้
โดยยังอยู่ตุตุ
นี่บ่เว้าดอกอันนี้ไปน้ำข่อยตลอด
เขาก็มานั่งในเช้าเขาก็มากินน้ำเลยแล้วเขาก็เลย อยากถ้ากินน้ำเขียว
ค่อยมาเท่านึงเลยนะทางตัวนี้ค่อยไปหันมีพี่ประชาอยู่หั่นในว่างห้องอ่ะ
แม่นละ
จกกาย
แม่นละ
แล้วค่อยกลับคืน ค่อยมาอัน
<laughs>
เจ้า
นี้
จะกินบ่กาแฟ
บ่ค่อยกินแล้วเช้านี่กินบ่ได้กินหลาย
อันน่ะโทษเออพูดนะทางเรา
คันเว้าเมื่ออันนั้นก็ เว้าเพิ่งไปก่อนเจ้าก็สิมาอยู่น้ำข่อยได้อยู่บ่ ข่อยอยู่ผู้เดียวได้ ข่อยมีไร่มีนามีงัวมีควายมีเฮือนมี
เจ้าลูก
ฟังดูแล้วว่าหั่น
บ้านได้ อืม
เจ้าสิเมื่ออยู่น้ำข่อยได้บ่แล้ววะ
ข่อยน่ะบ่ได้มาชูเจ้าไดบ่ให้ตอนข่อยแต่งจักกีบ
อืม อ่า
มารถมาอยู่น้ำข่อยนี่ข่อยยังบ่อยู่
อ่า
อืม เว้าบ่จังขนาดเจ้มากข่อยบ่แม่นคนธรรมดานี่มีฮอดรถกอกรถเก๋งก็ยังบ่เอาให้ไปชู เขาบ่ได้ตีหยังข่อยคะแนนมาชูนี่ เรื่องอัน ชิ้นชอดขดองนี่ยังบ่เว้าทำอีกเขาสิปัวแปลงที่ของนี่ตัวแปลงเองอีก ปานนั้นได้เขายังบ่ถูกได้
แล้ว แม่ข่อยก็บ่มีผัวได้
แน่
เฮ็ดแนวใดซะ
นั่นแหละจังหวะ
ผัวสิเลี้ยงซะคันข่อยอันเมื่อสู่ผัวนะ
อืม โยจักแหลกันว่าในนั้นมันก็สิบ่เป็นกันไปไหนเนาะเจ้าก็ สิให้ข่อยกุ้มเบิดในครอบครัวเจ้านี่เอาเจ้าเมื่ออยู่พุ่นก็ข่อยยังบ่รับประกันใดบางเทื่อมันก็ขาดตกบกพร่องเนาะ กันความขาดตกบกพร่องก็สิอยากเว้ากันแม่นบ่แหละ
เออบอกกัน อืมบอกกันมีหยังก็ได้
เออจักหน่อยบ่ว่าเงินนี่แม่ก็บ่มี เขากินนี่แม่ก็บ่มีของกินนี่แม่ก็บ่มีแม่นบ่ให้ข่อยส่งเดือนนึงเท่านั้นเท่านี้ข่อยค้าได้นี่ได
เออ
ข่อยก็เป็นประชาชนบ่มีเงินเดือน
เออ
เพราะเพียงแต่ว่าหาอัน
เออ
เช้ากินค่ำทำกันนั่นแหละ
เออ
แม่นแล้วว่าเท่าพาย
อืม
เพราะฉะนั้นคันว่าให้ข่อยกุ้มเบิดในครอบครัวเจ้านี่
ว่าว่าง่ายว่าขาด
ค้า
ขาดเคยรุนแห้งเนาะ
เออ
เจ็บไข้ได้อุ่นบ่
กันว่าอ่านั่นก็แล้วแล้วว่าฉันเออเจ้าเอาค่อยได้ค่อยเอากับเจ้าได้แหละก็มีกินก็กินมีอยู่ก็อยู่น่ะจำเป็นแม่นบ่ได้
เออเจ็บไข้ได้อุ่นบ่ก็เบิ่งกันเนาะ
ค่อยจังถามเจ้าอยู่
บ่แล้วอุ้มก็อุ้มเต็มอุ้มเมียซะผู้อื่นอุ้มนำบ่ได้ว่าซะเนาะเออเว้าแจ้งซะตอนนั้นอืม
เออ เออเอออุ้มบ่ได้ อืม
เออครับว่าครับว่าขาดเขินเล็กๆน้อยๆเจ้า
คันว่า บ่แม่นว่าอันนั้นก็บัดบัดมีก็ให้ไปอยู่ บ่แม่นว่าสิตัด
อืม
บ่อันนั้นจักดีนะ
เล็กๆน้อยๆพอได้ว่าซะ
เวลาเป็นเจ็บเป็นไข้ก็มาเบิ่งมา
อ่า
อืม
แยงนำกันอยู่
เจ้า
คันว่าไปแล้วนั่น
อืม
โอ้ยอยากให้กุ้มแม่คอยได้กุ้มไม้คอยได้
อืม
ขาตัวนั้นน่ะกุ้มเบิดนั่นแม่นบ่ได้จักหน่อยบัดว่าอีแม่ก็โทรมามักพริกก็บ่มี
อ่า
มันหลายอย่างแน่เนาะของแนวคนมันหาทางหั่นเด้
<laughs>
คอยอยู่น้ำเจ้าบ่ได้เลย
ข่อย
เออ
อีแม่ก็บ่เบิ่งบ่ได้
ข่อยก็ว่าสิเอาผัวนะเอาผัวมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้มาเลี้ยงแม่ข่อยได้
เนาะ เออโอ้ยบ่ได้อันนั้นน้าคอยได้สามร้อยปลายพุ่นปีนึง
นะ
อืม คอยจนบ่ได้เฮ็ดหัวนาปีนี้ก็กระจ้างเขาเฮ็ดก็เบิดหกล้านพุ่น บ่ได้บายดอก เอาเมียเมื่อนี่ก็เอาเมื่อ ชื่อๆดอกบ่แม่นว่า เดี๋ยวเมื่อมี หยังมีหยังกับหยังดอก มีอยู่ผู้ชาวค่อยเว้าชื่อนะครับค่อยเอาบ่ได้ก็บ่จักเมื่อคือเจ้าเว้านี่แหละ อืม แต่งแปลงนั่นก็บ่พอเท่าใดดอก เพราะเป็นเหตุเป็นของแล้วก็อย่าเขาเช็ดเองเขาอีก ค่อยก็ยังเอาบ่ได้ เพราะว่าค่อยป้าบ่ได้ลูกค่อยมากี่บ้านชื่อนี่นี่อยู่ในโทรศัพท์ค่อยนี่เบิ่งรถนี่พบลำชายผมมาแต่ญี่ปุ่นผมก็มีลูกชายข่อยอยู่ญี่ปุ่นผมลูกเมียเก่าค่อยได้เท่าผ่าน
โอ้
เขาชื่ออยู่ได้มานอนในเฮือนค่อยน่ะเขามาแต่ยามแม่เขาแม่เขาอยู่หนองบัวลาว
อืม
แล้วเขามามาใช้พ่ออยู่บัดนี้
บ่ได้เอาตัวยาวมาครับ
ถ้าเอาเมียนี่เอาไผก็ตามเขาให้เอาเมีย เอาโลดที่ช่อยพ่อนี่
เออ
ขดองเท่าใดก็ตามให้เว่าขนาดว่าได้มาดูแลเจ้านี่พอเอง
เออ
ก็บ่ได้ว่านั่นนั่นนี่หรอกให้เอาโลด
อยู่ให้มีครู
เออให้มีครูคอย
เบิ่ง
อืม
นะปะนาบ่ได้ป้าเฮือนบ่ได้เฮือนก็
การเจรจาหรือการตกลงกัน
เออ
กระชองหลังเฮือนเวลาก็กระจำนี่ถามรถเลยนี่
เป็นไปได้บ่
ชุบไปเบิ่ง นี่ แม่นบ่รถไถรถหยังคอยมีครบเบิด หากคอยบ่ได้เฮ็ด ปีตอนก่อนหันคอยก็เอารถกูนี่น้ำมันกูพุ้ยกูให้ถูออกแค่งานซื่อๆเฮ็ดนานั่น
อืม
บ่แม่นคนบ้านใกล้
เอาเจ้ามันมีฮูปพ่อเฒ่าไก่สอนเลย
อืม
เออเจ้ามีฮูปพ่อเฒ่าไก่สอนแล้วบ่ได้อึดแล้วคนอยากเฮ็ด
นั่นแหละจังหวะ อืมแล้วเขามาเฮ็ดบ่
อืม
ปีนี้น่ะข่อยจ้างเอาปีนี้น่ะ หมออันผู้มาเคยมาเฮ็ดน่ะก็
อืม
บ่เฮ็ด ลูกก็ไปลูกเคยก็ไปแล้วบัดนี้ยังแต่มันมันไถบ่ได้คนมันแก่แล้วนะนะ
ครับบ่มีฮูปพ่อเฒ่าไก่สอนเนี่ยโอ้ยากแล้ว
แล้วข่อยก็เลยยาข่อยก็จ้างเอาปีนี้นะ
ก็คือเฮาเลยแหละ
ก็บ่ได้เฮ็ดเบิดซำใด เอาครึ่งหนึงนะ
อืม
ลงไปทางห้วยผมบ่มันงาม
ไปเบิ่งดูเฮือนเฮาว่า
แต่ข้าหันมานี่ข่อยก็เอาเม็ดเลี้ยงหัวข่อย
จนได้เอาไม้ค้ำไว้แล้ว
เออเห็นหน้าดำบ่
เออคือข่อยไปวันนี้นั่น มีคนเบิ่งให้ข่อยได้งวนถึงง่ายถึงหยังถึงผู้ข่อยพร้อมอีก
อืม
คำพูนข่อยเมื่อคันข่อยบ่ได้เมื่อมื้อนี้ข่อยก็โทรบางเทื่อข่อยก็สิลงสวรรค์เลยบ่จักมื้อนี้ยังว่าบ่ถือ ลงไปเล่นสวรรค์ไปนอนอยู่สวรรค์จะคืนมื้อข่อยก็กลับบ้าน
บ่อัน เอาก้อนเบ้าคือว่าเอออันนั้นขอโทษ เอาวจิเบ้าก็ว่าโตอยู่ข้างเดินยนต์อยู่หัวหัวเดินยนต์เอิญอยู่ ปลายเดินยนต์น่ะบ่เฮือน
เพื่อนข่อยดอก
อ่า
บ่นะไผเว้า
เอาเอาจิอยู่ทางงอนนั่นแหละก็โทรมาเว้าให้ฟัง
โอ้ยเฮือน ลูกข่อยอันนั้นน่ะเฮือนอีคำ
อ๋อ
ลูกข่อยเมียเก่าข่อยอยู่ในสวรรค์นี่มีสองคนอีคำกับอีหมีอยู่ในนี่
ยังแล้วไม่ได้เอาจิแล้วเว้า
อีคำนั่นอยู่ประตูตลาดสวรรค์ชัยนี่ลูก เฮือนใกล้ๆหั่นโลด ลูกมันสองคน
เอาจิข้อยก็ยังบ่เห็นหน้าเด้
บ่
ไม่ได้เว้ากันโทรศัพท์ ซะว่าซื้อโทรศัพท์เขาหุ่น โอ้โทรศัพท์เก่าของพ่อตู้หั่นมันฟังบ่ละเอียดเขาสิซื้อฝากมาให้เด้อมา
เออเออ
สามแสนห้าเพิ่งไปบอกไปบินลงไม้พร้อมเลยเลย
เออแม่นละ มือมือถือนั่นมือถือแม่นละชามเชนไปก็กระชื่ออยู่พลานตะกี้ก็มีแต่นี่
ก็ มีแต่ลงเฟซที่แหละ
อืม
ก็ลงเฟซที่แหละ อ่ะแล้วเราโทรหาพวกซุ้มเฟซหันเบอร์พ่อตู้เบอร์ใดแล้วแล้วรู้หั่นนะ
อืม
อ่ะ
ลูกเจ้าหาจักคน
โอ้
อยู่ไทยเบิดบ่
ลูก บ่ไปอยู่ทุที่ อยู่ลาวก็มีลูกเมียนี่ผู้วันเมื่อวานนี่นั่น เก้าคน
อืม
ไหลแล้วเบิดชูเมียนั่นไหลร่วมมาจากพุทธิชามที่หกคน
<laughs> ลูกสามสิบหกคน
พุทธิได้บ้านหนึ่งแล้ว
ผู้ที่สามโหลเนาะ
อืม สามสิบหกคนเต็มเต็มเลยแหละ ที่ว่ากันนะ
หมดแล้วเอาเอาเหือแต่แห้งสายมาผลิตลูกนี่
ผู้หกมีผู้ห้าผู้แปดผู้เก้า เออของเมียหลายเมียเนาะ
หลายเมียเนาะหลายเมียหลายลูก
บ้านนี้นะคอยว่าที่เอาชุดท้าย เมียผู้ที่เช้านี่แหละ
มันซ้ำกับจอมพลป.ไพพิบูล
ผู้นี้
สามสิบหก
สงคราม
ข่อยนี่พ่อเฒ่า
ผู้สามโหล
สองร้อยห้าสิบเมีย ลูกก็สองร้อยห้าสองพันปลายลูก
เฮานี่หกคนกับ
แต่คอย
เกือบบ่รอด
<laughs>
แต่งเมียเนี่ยนั่น
แล้วหกคนนี่ก็ได้
กัน แต่งัวนี่ก็มีอยู่วัง เช้ากว่าตุแต่คอยแต่งผ่านมาเลย
หน้าจักทง เฮ็ดคู่ปีบ่
หน้าคอยนะ อะไรก็
หน้า
เอา กระทงเดียวนั่นแหละทงหนึ่งคอยขายเลยพี่ขายนี่
อืม
ขายให้หลานคอยชี้แสน
เอาล่ะยันบ่ได้เฮ็ดหน้าบ่
โอ้ยอย่างเจ้าอัน
ยันเดี๋ยวว่าขายหน้าเลยอย่าไปเฮ็ดหน้าว่ะ
แต่ลูกข่อยแปดคนยังดำมัน จนจนเป็นขี้หมักเหลืองจังหวะอะไรจังได้เล่นนะข่อยนะคือเบิ่งก็สามร้อยเจ็ดสิบสองไปแล้ว
ย้านแต่บ่มีเหล้าใส่เนาะตู้เนาะ
โอ้
ว่าสิมีแฮงเฮ็ดเนาะ
ทีนึง
ควรนะ
หากแต่ว่าเอาข่อยน่ะข่อยบ่เฮ็ดดอกนาน เพราะแต่ว่าเฮ็ดกินบ่เฮ็ดกินเฮ็ดเบิ่งดูแลข่อยแล้วโอเคแล้วนะ
หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเนาะแรงง่ายเนาะ
หน้าข่อยของแนวข่อยจ้างคนเฮ็ด
อืม
บ่จ้างก็ สมมุติว่าเฮ็ดนี่ปันกัน
อืม
คือแต่เก่าน่ะเฮ็ดปันกัน
อืม
หากปีแรกนี่ข่อยเอาร้อยนึงนำเขาเขาก็สองร้อยไป
โอ้
ร้อยหนึ่งเลือก
ถือกินใส่
เอารถ
กินแล้ว
ดังเลยเด้อเฮ้ยอาหารเนี่ย
ข่อยเพียงข่อยเบิด ฉันบ่พอกินข้าวนำข่อยอีก
ถือกินใส่ดังแล้วโอ้ยมีแห้งยาว
มีแล้วนะ
ร้อยหนึ่งเลือกกินแล้ว เอาได้ขายอีก
อืม
<laughs> บ่ละบ่ละ ถือกินหอมหุ่นหุ่นใส่ดังแล้ว
เนี่ยอยู่บ่ได้เลยเนี่ย
หวายมันที่พอหมูปลายเลยเนาะนี่ที่เข้าบ่ายเลยนี่
ข่อยอยู่ผู้เดียวลางมือข่อยก็นึ่งข้าวลางมือข่อยก็บ่นึ่ง ข่อยแล่นออกมาตลาดเชนูแล้วข่อยชื่อเอาสิบพัน
เออ
กินเบิดมื้อก็บ่เบิดข้าวสิบพันนะเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ แม่นแล้ว
แม่น
มันชับมันขับ ข้าวก็ยังหกสิบเดี๋ยวนี้นะ
เออ
หกสิบชอบอยู่ในเรา
เนี่ยมันมีคนกินเนาะ
ข่อยสิขายออกนี่จักมื้อไหนล่ะมื้ออื่นมื้ออื่นเนี่ยข่อยก็สิขายออกเบิด
โอ้มันมันได้ราคาดีขายเด้อ
เออโอ้ยเดี๋ยวนี้ถึกแล้วว่างาน
จะได้เข้าใหม่ตัวราคาเด้อเป็นเขาเก่าตัวราคาเด้อ
ว่างานเจ็ดพันเดี๋ยวนี้ลดลดหกพันไปเดี๋ยวนี้
แน่
ลดเลยหากข่อยสิขาย
พอแล้ว
โอ้ข้าวเก่า
ไปเบิด
ข้าวเก่าเจ็ดพัน
เขาปีกายนี่
ข้าวเปลือก โอ้
ขาดเจ้านั้นเป็นเขาเก่าเขาแห้งบ่ซื้อ
อ๋อ
บ่ได้เก่าแล้วเขาปีกายนี่แหละ
เออกับปีกายกันมาเฮาเฮาปลาไหวนะเป็นซองนอกแล้วเขาไปซื้อได้
อืม ข่อยสิขายออกเบิด
เขาเป็นซองนอกเขาไปซื้อ ซื้ออยู่ก็ให้ราคาถูกนะ
บ่แล้วมันบ่มี
ก็ให้ราคาถูก
เอา
เขาหึงนะเขามีแต่เขาปีกายเขาข่อยนะ
อิ่มแล้วบัดนี้ กินน้ำอิ่มแล้วเทิงก่อนเลย
กลับไปถามว่าเขายังเขาสิบเอ็ดบอล
อิ่มแล้วบ่
ยับเทิงมามายับขึ้นมาเทิงนี่ตัวนะ
เออครับ
บ่อยู่นี่ก็ได้ดอก
เขาจะแจ้งพระเข่ามาแล้วหอมใส่ดังเลยไหม
เออแต่งก็แต่งมาแล้ว
ถือกินหุ่ยหุ่ยใส่ดัง
นั่นมันบ่มันตกลงบ่ได้เลยนี่นี่เราก็จะให้เลี้ยงแม่เรา
อ่ะ
เอ๊ะ
บ่
ข่อยก็ข่อยก็จะเอาเมื่อเลี้ยงข่อย
ตกลงกันบ่ได้บัดนี้
มันบ่แม่นเนี่ยท่าน
มันละ หมอนี้นะมัน